นี่ก็ผ่านมา6 เดือนแล้วเนี่ย กับลายเนี่ย นี่เนี่ยลายเนี่ย วันนี้ก็เลยคิดว่า ได้เวลาเปลี่ยนลายสักที แต่ก่อนเปลี่ยนก็ต้องมาลอกลายเขาออกก่อน ก็สำหรับซุ้มล้อ <coughs> ด้านหลังขวานี่มันก็มีคราบกาวนะ ก็เดี๋ยวลองใช้ตัว Stay Clean ขัดดู หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้ บิงโก้ ไม่รู้ตัวไหนจะขัดออก เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ นี่ คราบสติกเกอร์ ตรงซุ้มล้อหลังด้านขวา ก็แปลกนะ ล้ออื่นไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมล้อนี้มันมีคราบกาวก็ไม่รู้ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง RealLife Motor ด้วยนะครับ